สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องบ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเลยเนาะจ้าสำหรับผู้ใดมักตำลาวมื้อนี้ตำลาวมีคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะมาเบิ่งค่ะนิติจัดไปว่าซั่นแนวทางนิติจัดไป2ตัวคู่โต๊ดบนว่าซั่นเนาะจ้ะ06 17 19 26 35 38 45และ48อันนี้คือแนวทางคู่โต๊ด2ตัวถึงนิติจัดไปเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแคปหน้าจอเลยจ้ะ ดับ10หน่วยถึงและดับ10หน่วยล่าง ปกเขียวสั่งดับบนล่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาพิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะมักกะจังจวดเนาะค่ะพี่น้องเนาะคันกัน เพราะว่าทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเด้อจ้าพี่น้อง มักอาจารย์ท่านใดจังแคปหน้าจอเนาะจ้าเนาะเพราะว่าเพิ่นก็มีหลายสำนักหลายอาจารย์เนาะพี่น้องเนาะ คันมักจังจวดเนาะค่ะคันมักจังแคปหน้าจอไว้เนาะพี่น้องคันบ่มักกะผ่านได้เนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งค่ะเป็นแนวทางของอันแอดวันชัยแอดวันชัยบอกว่าวิ่งล่างตัวเดียวงวดนี้วิ่ง2เอาล่ะค่ะพี่น้องค่ะไผมักแนวทางอาจารย์วันชัยกะแคปหน้าจอได้เลยเนาะค่ะแต่ว่าติดดับเนาะค่ะเนาะก็พิจารณาได้พี่น้องคันมักกะจังจวดนำเพิ่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าอาจารย์โชคทวีว่าซั่นถูกเต็มๆมาหลายงวดติดแล้วว่าซั่นงวดที่แล้วเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่า376207ว่าซั่นมา62แต่ว่ายายไพเห็นงวดนี้เป็นงวดแรกเด้อพี่น้องมาเบิ่งค่ะเพิ่นบอกว่าเน้นๆเลย85กับ67เอาพี่น้องมักตัวใดก็จังจวดนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะอาจารย์ทวีชัยว่าอันทวีโชคว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ จวดจาดฟาดปึ้มนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเด่นล่างแอดนั่นเนาะจ้ะพี่น้องแอดนั่นเราบอกว่าเด่นล่างสูตรนี้ของแอดนั่นเขาดีอยู่เด้พี่น้องมาเบิ่งค่ะแอดนั่นเราบอกว่างวดที่แล้ว1 2 3 4มา2เนาะจ้ะงวดนี้แอดนั่นบอกว่า7890 7890มาตัวใดตัวหนึ่งว่าสั่นเอาพิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ มักกะจวดจาดฟาดเบิ่มนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ โอ้ยเสียงนกฮ้องพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า แนวทางเด่นบนของเพิ่นเนาะจ้ะ ตัวเดียวว่าสั่นการันตีเลย ผู้ใหญ่แอนบิวเนาะจ้ะชื่อเพิ่นว่าผู้ใหญ่แอนบิวเนาะจ้ะ เพิ่นบอกว่าเด่น3เนาะจ้ะเนาะ แต่เด่นหลักร้อยบ่พี่น้อง ตัวเฮ็ดเนี่ยเป็นหลักใดเนาะพี่น้องเนาะหลักร้อยบ่เนาะจ้ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเซียนระยองว่าซั่นเซียนระยองให้มาเพิ่นบอกว่าชุดปลดหนี้ข้างเทิงเด้อเด่นบน0และ9ว่าซั่นบนเน้นๆคือ9009ข้างล่างเด่น2 2992ว่าซั่นพี่น้องคันมักกะจวดจาดฟาดเบิ่มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาเป็นแนวทางน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางอาจารย์ลับแลผู้ใดมักจังแคปหน้าจอเด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่าอาจารย์ลับแลเรามีหลายใบเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าหลัก10บน0 2 4 5 6ว่าซั่นพี่น้อง มากะจังจวดจาดน้ำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางตามล็อกเนาะพี่น้องตามล็อกเพิ่นว่างวดที่แล้วเพิ่นเข้า530เอางวดนี้บ่ทันมีบ่พี่น้อง โอ้พี่เด็กข้างพี่น้องขาข้างเทิงพี่น้องจ้าเนาะอ้าวแคปหน้าจอเลยจ้ะ3ตัวบนแคปหน้าจอเลยเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าบ่อ่านให้เนาะตัวเลขเพิ่นหลายเนาะจ้ะเนาะสำหรับผู้ใดมักแนวทางเลขตามล็อกเนาะค่ะเนาะจังนับเอาเด้อค่ะพี่น้องจังแคปเอาเด้อจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง แนวทางของแอดไทยลีลาเนาะพี่น้องเนาะแอดไทยลีลาบอกว่าชุดวิน3 4 7 8 9 2ตัวอยู่ที่34 37 38 39 47 48 49 87และ78และ79เนาะค่ะเอาคันมากะจังจวดน้ำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ จังพิจารณาเป็นแนวทางน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางตาหวังว่าซั่นพี่น้องมักแห้งตาหวังเพิ่นว่าขอแนวทางตาหวังแหน่เด้อว่าซั่นมาละค่ะตาหวังให้มา2ตัวล่างเนาะจ้ะมักตัวใดก็จังเอาเด้อว่าซั่น89 81 87 69 41 51 25 24 27 29 61และ54มักตัวใดก็จังจวดนำเด้อว่าซั่นตาหวังละว่าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอด10ล่างแอดหนูน้ำสมายเนาะค่ะสำหรับผู้ใดมักแนวทาง10ล่างหนูน้ำสมายเนาะค่ะ มาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งค่ะงวดที่แล้วเข่าของเพิ่นเนาะจ้ะ6602เนาะจ้ะเนาะงวดนี้591เอาไปจับใส่แนวทางของอัน แบ่งปันเพี้ยนๆได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ0กับ2เนาะจ้ะเอา0กับ2เนาะจ้ะแบ่งปันเพี้ยนๆเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง งวดที่แล้วเพิ่นให้730เนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นบอกว่า392 83 39 32และ92เพิ่นเน้น83 93และ92เนาะจ้ะเอาคันมากระจังจวดน้ำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง ล่างของนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่างวดนี้ฟาด 6 กับ 9 ข้างล่างว่าซั่น สองตัวอยู่ที่ 63 79 64 ชุดนี้รวยว่าซั่น ชุดเน้นสุดๆก็คือ 69 กับ 92 แอดนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยพี่น้องคะ คันมักกะจังจวดจาดฟาดบึ้มนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ จังพิจารณานำเพิ่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอันแอดต้นเนาะจ้ะ มันอยู่ที่ใจนี่แหละจ้ะพี่น้อง เพิ่นบอกว่า 05 06 07 และ 08 มักกะจังจวดนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง มาเบิ่งค่ะ แนวทางเลขดับล่างแอดนาคิโนเนาะจ้ะ งวดที่แล้วดับ 8 เอาอยู่เนาะจ้ะ ออก 62 งวดนี้ดับ 7 ล่างว่าซั่น พี่น้องคันมักกะจังจวดนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า เอาแบ่งปันเพี้ยนๆ มาตัดแนวทางของอาจารย์ชนะพลออกเนาะค่ะเนาะ เอาแบ่งปันเพื่อนๆ มาตัดอาจารย์ธนพลออก เพิ่นบอกว่า 10 ล่าง 10 ล่างเหลือ 0 ตัวเดียว คือยายไพว่าแหละเนาะพี่น้องเนาะ 10 ล่างเหลือ 0 ตัวเดียวเนาะจ้ะ คันมักกะจังจวดนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง เพิ่นบอกว่าตัดออกแล้วเหลือ 03 04 06 07 08 และ 09 มักกะจังจวดนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางหนุ่มบอระบือเนาะค่ะ หนุ่มบอระบือให้มาอยู่ที่ เพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะ หนุ่มบอระบือให้มาเนาะจ้า เพิ่นบอกว่า 43 47 48 53 57 และ 58 เนาะพี่น้อง คันมักกะจังจวดจาดฟาดบึ้มนำเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้า เฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางเลขตามล็อกเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่า 78 ว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ ท้ายคลิปนี้ยายไพกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้า ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า